อ้าวนะครับ หลังจากที่เราวัดน้ำมันเครื่องให้ดูแล้วเมื่อกี้นะครับอ่าทีนี้เราก็มาดูนะครับ หลังจากที่เราปล่อยน้ำมันเครื่องออกนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับไอ้พวกเกวียนพวกที่ไม่เชื่อมันก็จะว่าเราไปเอาน้ำมันเครื่องเก่านะครับ มาใส่ในถาดเพื่อมาถ่ายคลิปหลอกอีกแล้วนะครับ ทุกท่านก็ช่างมันปะไรนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ เราได้ทำการถอดล้าง อ่าลูกสูบแหวนเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายนปีอ่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ แต่วันนี้วันที่ สิบห้า นะอ่า อ่าวันเป็นวันที่ สิบห้าละนะวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่งเดือนผ่านไปรถคันนี้น้ำมันเครื่อง เหลืออยู่ อ่าเต็มสเต็ปเลยแล้วนะรถมันจะกินน้ำมันเครื่องไม่กินเนี่ยนะครับอ่า นะเราถอดดูหัวเทียนก็รู้นะครับ เราถอดดูหัวเทียนก็รู้นะหลังจากที่เรานะครับได้ทำการอ่า อ่า ล้างลูกสูบแหวนไปนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูสีหัวเทียนนะครับ อ้าวนะครับนี่สีหัวเทียนนี่เห็นไหม เนี่ย ถ้ารถกินน้ำมันเครื่องหัวเทียนมันจะดำเปียกเจ้านายเอ้ยนะครับ นี่แหละนะครับเราทำให้ดูแล้วนะเราถึงบอกว่าให้คุณไปพัฒนาฝีมือในขณะที่คนอื่นนะครับ เขาทำการถอดลูกสูบแหวนออกมาล้างแล้วรถมันไม่ควันแต่คุณก็บอกว่าถอดออกมาแล้วมันจะควันมันจะควันเนี้ยดูที่หัวเทียนก็รู้รถกินน้ำมันเครื่องไม่กินนะครับ ไม่ต้องไปดูที่ปลายทงปลายท่ออะไรให้มันมากมายนะครับ ทุกท่านนะอ้าวนะครับ ตรงนี้นะอ่าเดี๋ยวให้ดูปลายท่ออีกรอบหนึ่งนะอ่าเทียบให้ดูเทียบให้ดูนะ อันนี้อ่าเช็ดมือแล้วนะอ่า เนี่ยนะครับรูดแล้วนะเนี่ยรูดแล้วนะเนี่ย มันเริ่มแห้งแล้วหนึ่งเดือนผ่านไปเราไม่ได้ทำการถอดเผาท่อ นะครับ เราไม่ได้เผาท่อดูสีท่อก็รู้นะเราไม่ได้เผานะครับ มันก็แห้งแล้วนะครับ อ่าตามนี้เลยนะครับ ทุกท่านก็นะครับน่าจะเป็นเกร็ดข้อมูลความรู้ให้กับหลายๆท่านที่เข้ามารับชมน้ำมันอ่า เหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกไปมีคอมเมนต์ว่า น้ำมันเครื่องต้องเหลือ แปดร้อยซีซีเท่าเดิมเมื่อเราทำการถ่ายออกโอ้ยไปเรียนหนังสือมากมายเนี่ยเอา ในตำราในคู่มือเขาก็บอกอยู่จากศูนย์น่ะเคยอบรมผ่านศูนย์บอ อ่าในศูนย์เขาก็บอกอยู่ทุกๆหนึ่งร้อยเอ่อทุกๆ หนึ่งพัน กิโลน้ำมันเครื่องมันจะหายไปหนึ่งร้อยซีซี นะครับ อ่าถ้าน้ำมันเครื่องมันไม่หาย ถ้าน้ำมันเครื่องมันไม่หายเลยนะครับ คุณก็คงไม่ต้องทำการถ่ายน้ำมันเครื่องตลอดอายุการใช้งานนะครับจำไว้เด้อบัดที่นี่ เอาละคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ